สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กดเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนว่าเปิดมาแล้วเห็นหน้าแซ่บขนาดนี้นะครับ ใช่แล้ววันนี้นะครับจะมาสอนแต่งหน้าในลุคนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลุคที่เจมรู้สึกว่าสาวๆหลายๆคนนะครับที่เคยถามมาในเพจรวมถึงข้อความส่วนตัวมากมายหลายทางนะครับถามว่าเอ๊ะ จะไปงานแต่งหรือว่าจะไปร่วมงานเลี้ยงยังไงให้แซ่บนะครับให้สะกดสายตาของผู้คนในงานนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เพราะว่าบอกเทคนิคต่างๆนะครับรวมถึงทำให้ดูอย่างละเอียดชัดเจนมากๆเลยนะครับใครที่สนใจแล้วก็อย่ารอช้าครับไปดูกันเลย เอาละครับก็เริ่มกันที่หน้าสดแบบนี้เลยนะครับเริ่มแรกนะครับวันนี้จะใช้เป็น Fresh Drop นะครับสเปรย์น้ำแร่อันนี้ที่มีพี่พายแพรรี่พายนะครับเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ที่หน้าขวดนั่นเองสเปรย์ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือหัวสเปรย์เนี่ยดีมากครับ หลังจากนั้น Shiseido Ibuki Quick Fix Mist เป็นสเปรย์ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะครับ นี่ครับแล้วก็ ถูๆเหมือนเป็นเหมือนเราลงครีมบำรุงทั่วไปได้เลยนะฮะ หน้าโทรมมากนะครับเพราะว่าเอาความจริงก็คือเพิ่งล้างหน้าแบบเพิ่งแต่งหน้าเสร็จไปเมื่อกี้แล้วก็เพิ่งล้างหน้าแล้วก็ อยากทำคลิปก็เลย แต่งใหม่ แล้วเราก็จะรอให้สเปรย์น้ำแร่กับอิบุกิชิเชโดเมื่อกี้นะครับ ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นสักแป๊บหนึ่งพอเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มที่จะหายแบบว่าหนึบๆแล้วนะครับเริ่มซึมเข้าสู่ผิวแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ primer นะครับวันนี้จะใช้เป็น Foundation Primer ของ Laura Mercier นะครับ สูตรนี้ตัวนี้คือมีหลายสูตรมากนะครับแต่ตัวนี้เป็นสูตร Original ก็คือเป็น Foundation Primer ธรรมดานะครับจริงๆมันจะมีพวกแบบสำหรับผิวที่เป็นสิวสำหรับผิวมันสำหรับผิวขาดน้ำอะไรอย่างนี้มากมายนะครับ รองพื้นวันนี้นะครับใช้ของ Illamasqua Skin Base Foundation นะครับสี เจ็ดจุดห้า ใช้กับแปรงของ Real Technique นะครับ Tarte ซี ซี Under Eye Corrector นะครับกับ แอล เอ Girl Pro Concealer สีส้มอันนี้ แล้วก็ใช้กับแปรง Concealer ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้จิ้มลงไปผสมที่หลังมือ แบบนี้ Beauty Blender เลย Concealer Spectrum จาก Zoeva นะครับก็คือเป็น palette ของ Concealer แบบนี้นะครับเราจะใช้เป็นสีนี้ผสมกับสีนี้ Illamasqua Cream Blusher สี Rude นะครับ แป้ง Translucent จาก Chanel นะครับ กับ Puff Shiseido Number หนึ่งสองสาม Bahama Mama นะครับ จาก The Balm ใช้กับแปรง Eye Blender จาก Bobbi Brown นี่นะครับในการสร้างสันจมูก Davis Library นะครับ เบอร์ หกศูนย์ห้า Davis Library นี่เป็นแบรนด์ของพี่คนหนึ่งที่จะรู้จักนะครับ ขายอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด เป็นแปรงที่สั่งทำมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ขนเนี่ยพรีเมียมมากครับ แล้วตอนนี้เขามีแบบรุ่นใหม่ออกมานะครับ คือเนี้ยเป็นรุ่นรุ่นเก่าคือจะเป็นแปรงแบบสั้นๆ ด้ามสั้นๆ แบบนี้นะครับ อันนี้คือรุ่นเก่าอะไรเงี้ยรุ่นเก่า นะครับ แล้วก็เขามีรุ่นใหม่ออกมาเป็นแบบด้ามยาวแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ งานแบบเออไกลๆอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับก็ดีเหมือนกันนะครับ ดีขึ้นไปกว่าเดิมอีก จากนั้นนะครับก็จะขอปัดแก้มก่อนนะครับ วันนี้จะใช้เป็น Tom Ford สี ศูนย์สอง นะครับ Frantic Pink ครับสีก็จะเป็นประมาณนี้กับแปรง Bobbi Brown Sheer Powder นะครับ Illamasqua Powder Brush นะครับ สี Bake อันนี้เป็นแปรง Touch Up Brush นะครับ โอเคครับเจนก็แอบไปแต่งตาเขียนคิ้วมาแล้วข้างหนึ่งนะครับ ก็ เนื่องจากว่าคิ้ว ทุนเดิมใหญ่มากนะครับ ฉะนั้นให้มองข้ามเรื่องคิ้วใหญ่ไปนะฮะเรามาเริ่มแต่งตากันนะครับ วันนี้สิ่งแรกที่จะใช้นะครับเจนจะลงทั้งเปลือกตานะครับ ไปก่อนด้วย Long Wear Cream Shadow Stick จาก Bobbi Brown สี Golden Bronze นะครับ ก็ลงไป ใต้รอยพับตานะครับ จนถึงตั้งแต่โคนขนตาขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงที่ขอบตาล่างด้วยนะครับ อายแชโดว์จาก Bobbi Brown นะครับ สี Velvet Plum สาม นะครับ ก็คือจะเป็นสีประมาณนี้ Bobbi Brown สี Cocoa นะครับ Cos Look สีดำนะครับ ทั่วทั้งขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างเลย จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ เอ็ม ที ไอ Cake Liner นะครับที่เป็นสองหลุมแบบนี้นะครับ จะมีสีน้ำตาลกับสีดำนะครับ กับแปรง liner ที่มีลักษณะเป็นหัว ตัดแบนๆ เป็นหัวแบนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีใช้ก็คือจะใช้สเปรย์น้ำแร่นะครับ ฉีดไปที่แปรง นี้นะครับ แล้วก็ จิ้มไปที่สีดำนะครับ ไฮไลท์จาก The Balm นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะติดตาสองชั้นนะครับ วันนี้ใช้เป็นของ Hello Eye Tape นะครับ ไซส์ L แล้วเรานะครับก็จะใช้ Eyeshadow ที่เป็น shimmer แบบนี้นะครับ วันนี้เป็นของ Illamasqua นะครับ ขนตาปลอมวันนี้นะครับ เป็นขนตาปลอมสามมิตินะครับ ที่เจมสั่งมาจาก เว็บของจีนนะครับ ซึ่งบอกไม่ได้จริงๆว่ามันคือเบอร์อะไร เพราะว่าถ้าเราแบบถ้าคุณไปสั่งตามอะไรเงี้ย มันอาจจะได้เบอร์ที่แบบไม่เหมือนกัน แต่ว่าให้ดูว่ามันลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือมันจะเป็นสามมิติตรงที่มันจะเป็นเหมือนไล่เป็นสองชั้นนะครับ คือจะไม่ได้แบบเป็นทื่อๆเหมือนขนตาตามประตูน้ำที่เราเห็นกันทั่วไป ติดขนตาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะแอบหนีไปเขียนคิ้วมาแล้วให้เหมือนกันสองข้างนะครับ เมื่อกี้ใช้ของอันนี้นะครับ นี่วินมีสองสีผสมกันนะครับ คือแบรนด์นี้เขาจะมีสองสีอยู่แล้วนะครับ ใครอยากได้นะครับ ลองไปดูได้ อันนี้จะซื้อมาจากที่ร้านซูเปอร์มอมสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แอบรู้สึกว่าอยากให้หน้ามันดูแบบมีความเป็นมิติมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้ contour นะครับ ในการเพิ่ม ตรงนี้ให้มันดูเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับมาฮามามาม่าจาก The Balm เพิ่มมิติให้กับใบหน้าเล็กน้อยนะครับ ด้วยไฮไลท์ที่เราถือกันมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนั่นก็คือไฮไลท์จาก The Balm Mary Lou Manizer นั่นเองนะฮะ มาถึงสีปากของเราวันนี้นะครับ วันนี้จะมาใช้ลิปสติกสีแดงนะครับจาก Sephora นะครับ อันนี้เป็นลิปสติกสีแดงที่จะรู้สึกว่ามันสวยมากที่สุดแล้วเท่าที่เคยใช้มานะครับ แดงแบบ อือหือ